สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้ผมขอนำเสนอ เกร็ดความรู้ซึ่งเป็นความจริงเกี่ยวกับวันคริสต์มาส วันคริสต์มาสก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ประการที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม นะเป็นวันฉลองคริสต์มาส ของศาสนาคริสต์ ฉลองการบังเกิดมา ของพระเยซูเจ้าซึ่งเป็นพระเป็นเจ้า นะเกิดมาเพื่อไถ่เรามนุษย์ มีคำถามอยู่ว่าพระองค์เกิดมาในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม จริงๆไหม ไม่มีใครตอบได้นะครับเพราะเป็นเรื่องของการคำนวณนะปฏิทินนะในแต่ละยุคแต่ละสมัย แต่ว่า วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมตามประเพณีของโรมัน นะครับเขาก็จะมี เรื่องของ การเฉลิมฉลอง พระเจ้า แห่งเกษตรกรรม ที่ใช้ชื่อว่า God Saturn เป็นวิถีชีวิตของชาวโรมัน นะที่จะต้องเฉลิมฉลองเพราะว่าเป็นหัวใจ นะการเกษตรกรรมเป็นหัวใจในชีวิตของพวกเขา นะเพราะฉะนั้นนะเมื่อเวลาที่ฉลองเขาฉลองใหญ่มากนะครับมี นะการ แห่คาราวาน นะ มีการให้ของขวัญ นะกันและกันแม้แต่ทาสก็ยังได้ มีการอนุญาตนะให้เล่นการพนันได้ซึ่งปกติผิดกฎหมาย นะประเด็นที่น่าสนใจ ก็คือนะบรรดาคนที่เป็นทาสเป็นคนที่ต่ำต้อยได้รับการปฏิบัตินะอย่างดี เพื่อจะได้ร่วมฉลองกันและกัน นะเวลาที่เขาให้ของขวัญกันและกัน โดยเฉพาะคริสตชนเมื่อนำเอาวันคริสต์มาสมาทดแทนวันฉลองเทศกาลนะพระเจ้าแห่งเกษตรกรรมอันนี้นะครับมีการให้ของขวัญกันและกัน นะเป็นการสื่อ นะเตือนใจ นะการนำของขวัญของบรรดานักปราชญ์จากบูรพาทิศ เอามาให้พระเยซูเจ้าเขาติดตามดวงดาว นะที่บ่งบอกว่าพระผู้ไถ่ได้เกิดมาเขาตามมา และมอบทองคำ กำยานและมดยอก นะให้กับพระกุมาร ทองคำ นะมีความหมายก็คือ นะของขวัญสำหรับกษัตริย์ กำยานนะเครื่องหอมนะเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้า และมดยอบเป็นการบ่งบอกว่า บุคคลคนนี้ นะจะต้องตาย นะเป็นการไถ่บาปมนุษย์ สิ่งที่สอง ที่เป็นความจริงที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือต้นคริสต์มาส นะเป็นเหมือนต้นสนนะมีใบหนาทึบและเป็นชั้นๆมีสีเขียว นะครับ นะสีเขียวหมายถึงชีวิตนะการบังเกิดมาของพระเยซูเจ้า แล้วก็ต้นไม้ต้นนี้นะ ก็จะ เจริญเติบโตไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง และก็ตามด้วยใบไม้ผลิ นะใบไม้ผลิ นะเป็นการเฉลิมฉลองการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า เพราะฉะนั้นเป็นการนะสื่อถึงความหมายทางด้านจิตวิญญาณนะของผู้มีความเชื่อ นะครับว่า พวกเขา เกิดมาแล้วแล้วก็ต้องตายแต่ก็จะกลับคืนชีพเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์เจ้า เรื่องที่สาม คือเรื่องซานตาคลอส นะเมื่อพูดถึงคริสต์มาสก็พูดถึงซานตาคลอสอยู่แล้วนะครับซานตาคลอสในตำนานก็คือคนที่รูปร่างสูงใหญ่ นะท้วม นะแล้วก็แต่งตัวด้วยเสื้อสีแดงมีแถบสีขาวแล้วก็ถือ ถุงใหญ่ๆซึ่งมีของขวัญนำไปให้กับเด็กๆนะบรรดาเด็กๆจะรักซานตาคลอส เพราะเห็นรูปลักษณะภายนอกที่ผมอธิบายแล้วก็รู้ว่าเป็นคนที่ใจดี นะก็มีการสร้างตำนาน นะครับตำนานที่บอกว่าซานตาคลอสก็จะขี่ นะรถ นะ ที่มีกวางเรนเดียร์เก้าตัวนะแล้วก็เหาะมานะไปแจกของขวัญในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสี่ Christmas Eve ให้กับเด็กๆที่ซานตาคลอสมีรายชื่อถือว่าเป็นเด็กดีทั้งหลาย นะครับและเข้ามาในปล่องไฟใส่ของขวัญเข้าไปในถุงที่เด็กๆนะแขวนไว้ที่หน้าห้องนอนของเขา นะตื่นขึ้นมาเด็กๆก็ดีใจได้รับของขวัญนนั้น นะครับ แต่ซานตาคลอสสมัยใหม่ก็พูดถึง นักบุญนิโคลัส ซึ่งเป็นพระสังฆราชแห่งมีรา ปัจจุบันก็คืออยู่ในประเทศตุรกีนั่นเอง นะ นักบุญนิโคลัส คนนี้ถือว่าเป็นคนร่ำรวย แล้วก็มาบวช แล้วก็ใช้เงินที่ตนเองทรัพย์สินที่ตนเองมีในการแจกจ่ายให้คนจน มีเรื่องเล่าว่า ครอบครัวยากจนครอบครัวหนึ่งนะครับมีลูกสาวสามคนในสมัยนั้นเพื่อจะแต่งงานก็จะต้องมีสินสอดทองมั่น นะถ้าไม่มีก็ต้องขายตัว นะครับพอเวลาที่ นักบุญนิโคลัสคนนี้ ได้ยินเรื่องราว ก็แอบเอาทองใส่เข้าไปในถุงแล้วก็ไปหย่อนไว้ที่บ้านของครอบครัวยากจนนี้ เพราะฉะนั้น ลูกสาวคนที่หนึ่งก็ รอดตัวไม่ต้องไปขายตัวเพราะมีเงินแล้ว นะครับพอคนที่สองนะก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน นะพอต่อมาคนที่สามนะพ่อบ้านของครอบครัวยากจนนี้ก็แอบดูนะในตอนค่ำคืนนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เห็นนักบุญนิโคลัสเป็นคนที่เอาถุงทองนั้นมาวางไว้นะที่หน้าบ้านของเขา นะเพราะฉะนั้นความจริงก็ได้เป็นที่ล่วงรู้ เรื่องที่สี่ นะครับก็เรื่องเพลง คริสต์มาสกับเพลงเป็นของคู่กันเป็นเพลงที่มีชีวิตชีวานะมีอยู่เป็นร้อยเพลงเลยนะครับเพลงคริสต์มาสนะเพลงที่ยอดฮิตที่สุดก็หนีไม่พ้น Jingle Bell Jingle Bells นะเพลง Jingle Bell นี้แต่งในศตวรรษที่สิบเก้านะครับนะโดยนายเจมส์ลอร์ดเปปอนต์นะครับต้องการแสดงคอนเสิร์ตในวัดของเขา นะครับนะท่วงทำนองของบทเพลงก็เป็นการให้ความรู้สึกชื่นชมยินดี นะเนื้อเพลงก็บอกว่า Dashing through the snow on the one horse open sleigh นะ มีม้า นะออกมาจากพุ่มไม้ นะอยู่ท่ามกลางหิมะ นะแล้วก็มีคนนะอยู่ที่บนรถลากที่เปิด ประทุนไม่มีหลังคาอยู่ในจังหวะที่กระโดดโลดเต้นสนุกสนาน นะครับเพลงนี้เป็นเพลงยอดฮิต แล้วก็เพลงอีกเพลงหนึ่งก็คือ Silent Night นะครับมีการดัดแปลงนะเป็นหลายเวอร์ชันเหลือเชื่อ ถึง เจ็ดร้อยสามสิบสาม เวอร์ชันด้วยกัน นะผมแบ่งปันเรื่อง ความจริงหรือว่า facts เกี่ยวกับคริสต์มาส เพื่อทำให้คริสต์มาสของทุกๆคนมีความหมายลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น สวัสดีครับ